วันนี้ก็3 ชั่วโมงนิดๆก็ได้อยู่ก็ถือว่า นานละวันนี้ ตรงนี้มีการแข่งขันสินะ ตัดจบแบบงงใช่คือมันจะ <laughs> ตัดจบแบบงงๆเลยอยู่ก็จบ ชนะก็จบไปเลย อ๋อมีของที่คุ้นเคยคริสตัลอันนั้นอยู่ตรงนั้นด้วย ก่อนที่เราจะเข้าไปตรงกลางก็ต้องสำรวจโลกก่อนสินะ
でも普通は減らさないの。
ตรงนี้มีประตูเข้าก็ต้องเข้าประตูแหละ
これで最後。今のでおしまいでしょ。弱すぎると
อ๋อคือมาเดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งเลย
小さな勝利、何の意味もない。
มา ชิบตรงนี้2อันป้ายบอกว่าไง อ๋อเป็นป้ายประกาศเฉยๆ
弱すぎると退屈しちゃいます。
เสาก็อยู่สัก4มุมเลยว่ะเดี๋ยวไปด้านขวาก่อนแล้วกัน
これで最後。
ด้านขวา
今のでおしまいでしょ。
ที่นี่เป็นสถานที่ฝึกเพื่อเปลี่ยนกำปั้นของเจ้าให้กลายเป็นหมัดเหล็ก อ๋อแล้วตรงนี้ล่ะ เพชรปลอม <laughs> เพชรปลอมก็มา ยินดีต้อนรับอัศวินเอาลองทุบแรงๆได้เลยถ้ามือหักข้าไม่รับผิดชอบด้วยนะ ทำไมอ่ะ ทุบ เอ้า พลังเรามันไม่เพียงพอ เราต้องไปหาอะไรมาก่อนสินะ ได้สิเราต้องไปฝึกวิชาหมัดเหล็กก่อน มา เพิ่มอุณหภูมิ หม้อแรงขึ้น1ระดับ เพิ่มอีก เอ้าทำไมเพิ่มแค่ระดับเดียววะ ไฟไม่แรงพอเหรอ <laughs> เดี๋ยว งงเดี๋ยวนะทำไมไฟมันเพิ่มแค่1ระดับเดี๋ยวขอลองไปดูข้างล่างก่อนอ๋อนี่ไง หน้าซีดอยากกระสบลมหายใจก็เบาเหมือนใกล้จะหยุดเต้นเต็มที ไปหาหม้อที่ไหนก็ได้รักษาพยายาข้าให้หน่อย อ้าวได้ดิ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมหม้อมันเพิ่มแค่ระดับเดียววะ มันเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้เหรอ อันนี้เขาบอกว่าไงถ้าที่ค่ายฝึกซ้อมของเราเหล่านักเรียนสามารถปรับความร้อนได้เท่าที่ต้องการเลย ก็จะอยากจะปรับมากกว่า2อ่ะ อยากปรับมากกว่า1อ่ะ มันได้แค่ระดับเดียวอ่ะทำไมได้แค่ระดับเดียวอ่ะ เราต้องไปเอาหม้อตุ๋นมาก่อน แต่มันเอาไปไม่ได้ดิ เอาภรรยาไปก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีอารมณ์จะคุยตอนนี้ก็ไม่ต้องคุย งั้นเดี๋ยวไปสำรวจดูตรงอื่นก่อน เผื่อจะมีของอะไรที่ต้องเอามาใช้ตรงนั้น
ターゲットが弱くても攻撃は減らさないと。小さな勝利、
ตรงนั้นเขาทำได้
何の意味もない。
มันต้องเอาอะไรมาก่อนสินะดูจากสภาพแล้ว มันจะมีไหที่มีคนอยู่ข้างในครับเอาไปโยนใส่หิน อ๋อเอาไปโยนใส่หิน ไหที่มีคนอยู่ด้านใน ผมเดินตรงไหนพลาดไปหรือเปล่า ทางซ้ายผมรู้สึกว่าทางซ้ายผมยังไม่ได้ไปวะ มันจะมีสักทางเนี่ย ยังไม่มีเหรอ แล้วผมก็ยังไม่เจอไหด้วยไหไม่อยู่ตรงไหนวะเอ้ากดผิด โดดผิดทางนี่ ตรงนี้ก็ซ้ายไม่ให้ไป ถ้าเราเข้าไปตรงกลางจะ มีของให้เก็บอย่างเดียวโอเคก็เหลือแค่ตรงนั้นแล้วแหละ ตรงนี้ ไม่มีอะไร อ่ะฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร มันคือไหใบไหนผมยังหาไหไม่เจอเลยไหใบไหนวะ มันก็มีแค่ไหหม้อเนี้ย <laughs> หม้อเนี้ยที่หยิบออกไปไม่ได้ คือมันจะให้เราทำลายอันนั้นให้ได้สินะ เฮ้ยงงว่ะ เดี๋ยวก็ยิงกันเลย อะไรครับเนี่ย ไข่มันอยู่ตรงไหนอะน่าจะเดินผ่านมาแล้วครับตรงที่เหยียบแท่นอ๋อตรงที่เหยียบแท่นเหรอ ทำไมผมมองไม่เห็นวะตอนแรก เดี๋ยวลองกลับไปดูใหม่อีกรอบนึง นี่ต้องวิ่งวนกลับไกลเลยนะเนี่ย ตรงนี้น่าจะยังไม่ใช่ เอาตรงนี้ยังต้องเข้าวาร์ปก่อน อยู่ในห้องนี้เหรอ อยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ตรงไหน ข้างบนนี่โดดลงไป ถ้ามันโดดลงล่างได้อย่างเดียวอะ ไม่เห็นนะดิไม่เห็นไฮเลย หรือว่าอยู่ฝั่งนู้นวะ เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเลย โดดแท่นไปก่อนเหรอ ถ้าโดดแท่นไปก่อนมันก็จะอยู่ห้องนี้ อ๋อไข่นี่เหรอ โอเค อ๋อตอนแรกมองไม่เห็น ปรมาจารย์คนนี้อีกแล้ว คนที่เราเจอในตอนนั้น แค่ทำให้ข้าออกไปสู่โลกในไหก็ได้ก็พอ อ๋อโอเค สรุปคือปริศนา 2-3 อย่างตรงนี้มีแค่ตรงไหตรงนี้อย่างเดียวเหรอ เออเอาไหโยนตรงนี้หินแตก เอาไหจุดไฟ ไม่น่าจะใช่ เดี๋ยวลองคุยกับไอ้นี่ดูก่อนว่ามันจะให้ของเราปะ เพชรแตกไปแล้ว อ่ะเพิ่มไฟ เพิ่มอีก เพิ่มอีก เอ้าไม่แตกอีกเหรอแสดงว่าต้องไปด้านล่างแล้วสินะ ไขมึงเบอร์อะไรเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าแข็งแกร่ง อ่ะ กลิ่นนี้มัน กลิ่นมันยั่วถึงขนาดที่สามารถทำให้ไหแตกได้เลยเหรอ ออกมาข้างนอกได้เอง อ๋อ สรุปคือตั้งไอ้ตรงหินตรงก้อนด้านบนที่ให้ทำลายก็คือทำไว้เท่ๆไม่ได้ช่วยอะไร กับตรงหม้อนั้นก็เหมือนกัน ไหไวเบเนียม ลอยกลับไปเฉยเลย ชายในไหแล้วบอกจะให้เราทำลายไหให้แตก
よかった。
จริง
これで死んでも悪霊になる心配はありませんね。
ทั้งที่จริงๆคือออกมาเองก็ได้ ทั้งที่ออกมาเองก็ได้ก็ออกมาเองดีเหี้ยเอ้ย จะหลอกให้กูออกแรงทำไมเนี่ย ไปกลับไปจบดัน อ้าวทางนี้ทางตันนี่หว่า ด่านหน้าก็จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วสินะ